ขอสวัสดีเพื่อนๆและยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับมาอยู่ผมในช่อง Boom za ชาแนล กันอีกเช่นเคยนะครับผมในส่วนของวันนี้นะครับเดี๋ยวผมนะครับก็จะมีวิธีการหารายได้เสริมมาแนะนำให้เพื่อนๆลองเอาไปเล่นเอาไปใช้งานกันอีกแล้วนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปดูนะครับว่าเป็นเว็บไซต์หรือแอปอะไรนั้นนะครับอ่าเหมือนเช่นเคยเลยนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วย Subscribe like share เป็นกำลังใจให้ Boom za ชาแนล ด้วยและกันนะครับผมสนใจวิธีการหาเงินฟรีต่างๆนะครับหาบิตคอยน์นะครับหรือว่าวิธีการสมัครกระเป๋านะครับหรือว่าติดปัญหาอะไรตรงไหนนะครับก็มาพิมพ์ถามในคอมเมนต์ได้นะครับเข้ามาดูคลิปวิดีโอได้เลยนะครับผมตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบให้ทุกคนเลยนะครับโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นเว็บไซต์อะไรนะครับ ครับผมตอนนี้นะครับเราเข้ามาอยู่กันในตัวของเว็บไซต์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเว็บไซต์นี้นะครับจะมีชื่อว่า poobit นะครับผมตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกรายได้คร่าวๆให้เพื่อนๆฟังก่อนนะครับรายได้คร่าวๆก็คือเราจะได้รับรายได้นะครับมาเป็นเงินปันผลนั่นเองนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำงานนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการสมัครใช้งานกันก่อนเลยนะครับเดี๋ยวลิงก์สมัครนะครับผมแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถไปคลิกได้เลยนะครับผมอ่าถ้าเพื่อนๆนะครับคลิกที่ลิงก์สมัครแล้วนะครับแล้วเพื่อนๆเด้งมาอยู่ในหน้านี้นะครับอ่าให้เพื่อนๆนะครับมากดตรงนี้นะครับผมอ่าที่คำว่าเกี่ยวกับฉันตรงนี้นะครับเดี๋ยวมันจะเด้งเข้าไปในหน้าที่อ่าเขาจะให้เราทำการลงทะเบียนนะครับผมหรือว่าถ้าเพื่อนๆจิ้มที่ลิงก์แล้วนะครับแล้วก็เด้งไปอยู่ในหน้าลงทะเบียนเลยนะครับอันนี้ก็อ่าเดี๋ยวเราก็ไปใส่ข้อมูลเลยนะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวผมจะข้ามไปให้ดูนะครับ อ่าครับผมนี่นะครับมันจะเด้งมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับมากดที่คำว่าลงทะเบียนตรงนี้นะครับผมสีเขียวๆตรงนี้นะครับจิ้มไปได้เลยนะครับผม อ่าครับเสร็จทีนี้นะครับพอเรากดที่ลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะมีนะครับให้เรากรอกข้อมูลพวกนี้นะครับจะเป็นภาษาไทยเลยนะครับเพื่อนๆก็สามารถทำได้เลยนะครับกรอกไปตามที่อ่าเขาถามมาเลยนะครับอันแรกตรงนี้นะครับก็ให้เราทำการกรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือของเรานะครับตรงนี้นะครับผมก็ใส่เต็มไปเลยนะครับตรงนี้นะครับเพราะว่าตอนที่ผมทำผมก็ใส่เต็มไปเลยนะครับศูนย์แปดอะไรก็ใส่ไปเลยนะครับแล้วค่อยกดนะครับคำว่ารับรหัสยืนยันตรงนี้ยังนะครับยังนะครับอย่าเพิ่งกดก่อนนะครับไปกดเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมโอเคพอเราทำการกรอกเบอร์เสร็จนะครับผมเสร็จแล้วนะครับให้เว้นข้อนี้นะครับข้อนี้นะครับข้อนี้เว้นเอาไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมากรอกรหัสของตัวนี้นะครับอ่ะโอเคพอเรากรอกเบอร์เสร็จนะครับ ให้เราข้ามมาตรงนี้เลยนะครับอันนี้นะครับ เรามากรอกรหัสผ่านนะครับรหัสผ่านการเข้าสู่ระบบนะครับเพื่อนๆก็ตั้งมาเลยนะครับคืออะไรนะครับผมแล้วก็กดยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นรหัสผ่านของการถอนเงินนะครับเวลาเราจะทำการอ่าอ่าไม่ว่าจะเป็นการถอนหรือการซื้อหรือว่าอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเราจะต้องใช้รหัสผ่านทั้งหมดหกตัวนะครับเพื่อนๆก็คิดมานะครับแล้วก็กรอกไปเลยแล้วก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นรหัส ยืนยันรหัสผ่านการถอนเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับผมตรงนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆจำไม่ได้นะครับเพื่อนก็จดเอาไว้ก็ได้นะครับหรือว่าจะจดเอาไว้ตรงไหนแล้วก็ในโทรศัพท์นะครับแล้วก็แคปหน้าจอเก็บเอาไว้ก็ได้นะครับผมตรงนี้ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะครับเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวเราจะถอนเงินออกมาไม่ได้นะครับผมตรงนี้นะครับโอเคพอเพื่อนๆกดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เพื่อนนะครับมากดตรงนี้เลยนะครับตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะล้างล้างตรงนี้ให้นะครับ อ่าโอเคกดตรงนี้นะครับ รับละอ่ารับรหัสยืนยันตรงนี้นะครับผมให้เพื่อนจิ้มไปได้เลยนะครับตรงนี้นะครับผมพอเราจิ้มเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะส่งรหัสยืนยันนะครับมาใน เอส เอ็ม เอส ของเรานะครับผมแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับนำมากรอกนะครับอ่าในช่องนี้ได้เลยนะครับผมนี่นะครับในช่องนี้นะครับผมกรอกไปเลยนะครับพอเพื่อนทำการกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับมากดตรงนี้ได้เลยนะครับยืนยันการลงทะเบียนนะครับตรงนี้นะครับจิ้มไปเลยนะครับผมอ่าพอกดยืนยันการลงทะเบียนเสร็จนะครับเดี๋ยวเขาก็จะเด้งเราเข้าไปอยู่ในหน้าของการเข้าสู่ระบบนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวผมกดย้อนกลับไปให้ดูนะครับ โอเคพอมาอยู่ในหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับจิ้มตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ใส่ไปได้เลยนะครับอ่าเมื่อกี้นะครับเป็นอ่าเบอร์อ่าเบอร์โทรศัพท์ของเราใช่ไหมครับแล้วก็ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นรหัสผ่านที่เราตั้งเอาไว้นะครับผมรหัสผ่านการเข้าสู่ระบบนะครับตรงนี้นะครับผม อ่าครับผมตอนนี้นะครับเราเข้ามาอยู่ในตัวเว็บไซต์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเว็บไซต์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าเป็นเว็บไซต์นะครับเกี่ยวกับการลงทุนนะครับแต่นะครับช่วงนี้เราสามารถทำฟรีได้นะครับทำฟรีได้ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นสำหรับสายฟรีอยู่นะครับเพื่อนๆเข้ามาทดลองทำได้ฟรีๆนะครับโดยที่ไม่ต้องลงทุนเลยนะครับผมตรงนี้นะครับแต่ถ้าในส่วนของการลงทุนนะครับอันนี้ผมก็ต้องขอแนะนำนะครับว่าเพื่อนๆนะครับก็ต้องคิดให้ดีๆก่อนนะครับก่อนที่จะทำการลงทุนนะครับเพราะว่าการลงทุนมันมีความเสี่ยงสูงนะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้นะครับผมโอเคอ่ะถามว่านะครับเราจะไปเล่นยังไงนะครับสายฟรีนะครับง่ายๆเลยนะครับให้เพื่อนเลื่อนลงมานะครับด้านล่างตรงนี้นะครับ อ่ะสังเกตดูนะครับตรงนี้นะครับที่ผมทำสี่เหลี่ยมเอาไว้ให้นะครับเพื่อนลองอ่านตรงนี้ดูนะครับเขาจะเขียนเลยนะครับรับใบทดลองฟรีหนึ่งร้อยบาทนะครับสี่รอบต่อวันนะครับตรงนี้นะครับทดลองใช้ฟรีเจ็ดวันนะครับหมายความว่ายังไงนะครับก็หมายความว่านะครับเราจะสามารถได้รับเงินปันผลนะครับในหนึ่งวันนะครับเราจะได้อยู่สี่ครั้งนะครับแล้วเราก็จะได้อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับ จากหนึ่งร้อยนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ตกอยู่ที่อ่าครั้งละห้าบาทนะครับห้าบาทสี่รอบก็ยี่สิบนะครับเราก็จะได้อ่าในหนึ่งวันนะครับเราก็จะได้เงินมาฟรีๆเลยนะครับเป็นจำนวนยี่สิบบาทยี่สิบบาทนะครับผมตรงนี้นะครับเราสามารถเข้าไปทดลองใช้ฟรีได้เจ็ดวันนะครับผมอ่ะเสร็จทีนี้ให้เพื่อนๆมากดตรงนี้เลยนะครับสีน้ำเงินตรงนี้นะครับผมจิ้มไปเลยจึ๊ก โอเค เสร็จทีนี้ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของเขานะครับ เพื่อนๆก็ลองมาอ่านดูแล้วกันนะครับผมอ่าส่วนตรงนี้นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เรามากดตรงนี้ได้เลยนะครับผมอ่ายืนยันตรงนี้นะครับ จิ้มไป อ่าแล้วก็ใส่รหัสผ่านการถอนเงินที่ผมให้เพื่อนๆจำเอาไว้เมื่อกี้นะครับ ที่บอกว่าอ่าให้จำให้ดีๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับ เป็นจำนวนหกตัวนะครับ แค่นี้นะครับผมพอเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการอัปเดตเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เสร็จทีนี้นะครับ เราก็แค่รอเวลานะครับผมแค่รอเวลาให้ครบชั่วโมงนะครับ เพื่อที่เราจะรับเงินปันผลเข้ามาในบัญชีแค่นั้นเองอ่าครับผมกลับมาอยู่ในหน้าหลักนะครับอ่าตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องขอบอกก่อนนะครับสำหรับสายฟรีนะครับที่เรานะครับจะสามารถหารายได้ได้กับเว็บไซต์นี้นะครับจะมีอยู่สามอย่างหลักๆนะครับก็คือเมื่อกี้นะครับที่เราเข้าไปรับเป็นโปรโมชั่นรับเงินปันผลฟรีตรงนั้นนะครับอันนั้นคือหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตรงนี้นะครับเป็นการเช็คอินนะครับเช็คอินทุกวันตรงนี้นะครับถ้าเราทำการกดเช็คอินนะครับเราก็จะได้รับเงินฟรีด้วยนะครับผมอ่าตรงนี้นะครับเราจิ้มไปเลยนะครับอ่าตรงนี้ผมได้จิ้มไปแล้วนะครับเขาก็เลยขึ้นมานะครับว่าวันนี้นะครับคุณได้ลงอ่าได้ลงชื่อเข้าใช้ไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับยังไม่ได้ลงชื่อเข้าใช้นะครับเราก็มากดนะครับเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมานะครับประมาณว่าอ่าเช็คอินสำเร็จอะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวอ่ะเราก็จะได้รับเงินฟรีมานะครับผมอ่าแล้วก็ถามว่านะครับเราจะไปดูจำนวนเงินของเราตรงไหนนะครับก็มากดตรงนี้เลยนะครับที่เขียนว่ากระเป๋าเงินตรงนี้นะครับจิ้มไปเลย โอเคนี่นะครับเห็นไหมครับผมก็ได้รับมาเป็นจำนวนหนึ่งบาทนะครับวันนี้ผมก็เข้าไปเช็คอินมานะครับผมตรงนี้นะครับอ่ายอดเงินทั้งหมดนะครับจะถูกรวมอยู่ในนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถมาดูในนี้ได้เลยนะครับอ่ะโอเค แล้วก็ข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามนะครับสำหรับสายฟรีที่ทำได้นะครับก็คือตรงนี้เลยนะครับการแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับอันนี้จะเกี่ยวกับสายแนะนำนะครับผมถ้าใครไม่ถนัดก็ไม่เป็นไรนะครับไปรับเป็นเงินปันผลแทนก็ได้นะครับตรงนี้นะครับเราก็ทำการคัดลอกนะครับคัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็ส่งให้เพื่อนสมัครได้เลยนะครับตรงนี้นะครับผมอ่าส่วนรายได้เกี่ยวกับอ่าการแนะนำเพื่อนนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกให้ฟังนะครับ โอเคเดี๋ยวกดย้อนกลับไปก่อนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมมาบอกพร้อมกับอ่ารายได้เกี่ยวกับการลงทุนไปเลยแล้วกันนะครับตรงนี้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ อ่าตรงนี้นะครับในส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับผมต้องขออนุญาตบอกก่อนนะครับว่าจะเป็นในส่วนของการลงทุนแล้วนะครับตรงนี้นะครับก็เพื่อนๆควรอ่าพิจารณาให้ดีนะครับตรงนี้นะครับว่าทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงนะครับตรงนี้นะครับผมก็จะมีหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลงทุนอ่ะราคาเท่านี้นะครับอ่ะเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็ลองเข้ามาดูนะครับถ้าเรา อ่าคือถ้าเราต้องต้องการดูรายละเอียดนะครับแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับนี่ อ่านี่เขาก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับผมอ่าสามารถทำได้กี่วันนะครับ แล้วก็เงินปันผลได้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้โอเค เดี๋ยวผมอ่าขึ้นรูปนี้ให้เพื่อนๆดูดีกว่านะครับ จะเป็นอ่าตารางนะครับ จะเป็นตารางเกี่ยวกับสายลงทุนนะครับ ผมตรงนี้นะครับอ่าครับผมตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของตารางนะครับของการลงทุนนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมเพื่อนๆก็ลองเข้ามาดูแล้วกันนะครับ ผมขออนุญาตไม่อธิบายทั้งหมดแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ เพื่อนๆก็กดหยุดคลิปนะครับ แล้วก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าอ่ามันมีการลงทุนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ได้อ่าเงินปันผลเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ หรือว่าติดปัญหาตรงไหนก็ทักมาถามผมในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับ ผมตรงนี้นะครับ ผมโอเคเสร็จทีนี้นะครับ อันต่อไปนะครับก็คือรายได้นะครับ รายได้เกี่ยวกับการที่เราอ่าสามารถแนะนำเพื่อนได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองมาอ่านดูนะครับนี่นะครับ เราจะได้อ่าค่าคอมค่าอะไรตรงนี้นะครับ เพิ่มมาเท่าไหร่อะไรตรงนี้เพื่อนๆก็ลองมาอ่านดูแล้วกันนะครับ ผมตรงนี้นะครับอ่ารับค่าคอมนะครับทุกยอดนะครับของการลงทุนของเพื่อนนะครับ ก็คือถ้าเพื่อนเราเข้ามาทำฟรีนะครับ เพื่อนเราอ่าเราก็จะไม่ได้นะครับ เพื่อนเราจะต้องทำการลงทุนด้วยนะครับ ผมตรงนี้นะครับ ในส่วนการลงทุนก็อ่าพินิจพิจารณากันดีนะครับ ตรงนี้นะครับเพราะทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอนะครับ ผมโอเคอ่าอันต่อไปตรงนี้นะครับก็คือ ในส่วนของน่าจะเป็นในส่วนการอ่าเป็น วี ไอ พี นะครับ ก็คือโบนัสนะครับ ตรงนี้จะเป็นยอดอ่าสะสมนะครับ ถ้าเวลาเราทำการลงทุนไปนะครับ มันก็จะสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ พอครบอ่าสมมติว่าครบ หนึ่งหมื่น อย่างนี้นะครับ เราก็จะมาเป็น วี ไอ พี หนึ่ง ใช่ไหมครับอ่าตรงนี้นะครับ เราก็จะอ่าได้รับรางวัลอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อะไรตรงนี้นะครับ ผมก็ลองมาอ่านดูแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการลงทุนนะครับ ผมตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวกดย้อนกลับไปนะครับอ่าครับผมถ้าเพื่อนๆสงสัยตรงไหนนะครับ ก็จิ้มเข้าไปดูได้เลยนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีให้เราทำการอ่าดาวน์โหลดแอปด้วยนะครับ ตรงนี้เราก็เล่นเป็นแอปก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่ถนัดนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็สามารถดาวน์โหลดเป็นแอปก็ได้นะครับ หรือว่าจะเล่นผ่านเว็บไซต์ก็ได้นะครับอ่าผมจะมีวิธีมาบอกนะครับเล่นผ่านเว็บไซต์โดยที่เราไม่ต้องมาเข้าไปในอ่า Google Google อะไรนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มากดตรงนี้นะครับสามขีดตรงนี้นะครับ ผมจิ้มไปจึ๊กอ่าแล้วก็มากดตรงนี้นะครับ เพิ่มลงหน้าจอหลักตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะเป็นเมนูนะครับ เด้งอยู่ในหน้าจอโทรศัพท์เพื่อนๆเลยนะครับ เวลาเพื่อนๆจะเข้ามาเล่นก็กดเข้าไปทางนู้นได้เลยนะครับ ผมตรงนี้นะครับอ่าโอเค ถ้าใครที่รู้แล้วนะครับ ก็ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้เผื่อบางคนที่ยังไม่รู้นะครับ เป็นการอ่าบันทึกหน้าจอนะครับไม่ไม่ใช่บันทึกหน้าจอนะครับ ก็คือบันทึกอ่าเจ้าเมนูเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ เอาไปไว้ที่หน้าจอหลักนะครับ เพื่อง่ายต่อการใช้งานนั่นเองนะครับ ผมโอเค ด้านล่างนี้เพื่อนก็ลองเลื่อนเข้ามาดูนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าสนใจนะครับ เกี่ยวกับการลงทุนนะครับ ผมตรงนี้นะครับ ก็ลองเข้ามาดูเลยนะครับอ่ะโอเค ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปคนตรงนี้นะครับ คืออะไรนะครับ ลองจิ้มไปดูซิจึ๊ก โอเค รูปคนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดข้อมูลของเราต่างๆนะครับ ผมตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของเรานะครับ ผม อ่า ที่เขียนว่าตรงนี้นะครับ คูปองประสบการณ์ตรงนี้นะครับ ก็คือที่ผมให้กดเข้าไปรับเป็นโปรโมชั่นทำฟรีเมื่อกี้นะครับ อ่า ลองจิ้มไปดูนะครับ อ่า ถ้าใครเด้งมาอยู่ในหน้าเมนูของเราเมื่อกี้นะครับ ก็กดตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วกดที่คำว่ารับทันทีตรงนี้นะครับ อ่า จิ้มไปนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ตรงนี้ผมรับไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็ไม่สามารถรับได้นะครับ อ่ะ อ่า ก็สามารถเข้าได้อีกทางหนึ่งนะครับ ตรงนี้ โอเค กดย้อนกลับไปนะครับ โอเค ตรงนี้ก็เป็นพวกเมนูภาษาไทยนะครับ เพื่อนๆก็เล่นได้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ติดปัญหาตรงไหนก็ทักมาถามผมในคอมเมนต์แล้วกันนะครับผม โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตรงนี้ อ่ะ กระเป๋าเงินตรงนี้นะครับ อ่า นี่ครับ บังเอิญ บังเอิญ นี่เห็นไหมครับ ผมได้เงินปันผลมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ได้มาในช่วงที่ผมอัดคลิปวิดีโอพอดีเลยนะครับ เมื่อกี้ผมมีอยู่บาทเดียวใช่ไหมครับ เมื่อกี้ อ่า เพื่อนๆเห็นนะครับว่ามีอยู่หนึ่งบาทนะครับ แล้วตอนนี้ผมมีอยู่หกบาทนะครับ นี่ผมได้รับเงินปันผลเพิ่มมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เราแค่ อ่า มาทำการ อ่ะ มาทำการกด อ่า แค่ทำการกดสั่งซื้อนะครับ สั่งซื้อไอ้น่าจะเป็น อ่า ผมขอเรียกว่าเป็นตัวขุดเงินปันผลแล้วกันนะครับ ผมตรงนี้นะครับ อันนี้คือสำหรับสายฟรีนะครับ สายฟรีนะครับ ตรงนี้นะครับ ผม อ่า สายฟรีนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตมาดูตรงนี้หน่อยนะครับ ที่คำว่าถอนตรงนี้นะครับ จิ้มไปเลย อ่า ตรงนี้นะครับ อ่ะ เขาก็จะมีถามนะครับ ว่าเราจะถอนเงินไปที่ไหนอะไรยังไงตรงนี้นะครับ แล้วก็ อ่า กรอกจำนวนเงินนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ อ่า ทำการถอนเงินอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ เอางี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวถ้าว่าผมทำการถอนเงินออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับผม โอเค อันนี้ก็เพื่อนๆเอาไปเล่นกันก่อนนะครับ ผม ตรงนี้ถ้าติดปัญหาตรงไหนก็ทักมาถามผมในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผม เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบให้นะครับ อ่ะ รางวัล รางวัล วี ไอ พี ตรงนี้ก็ อ่ะ ถ้าเข้าลองเข้ามาดูนะครับ มันก็น่าจะคล้ายๆกับตารางที่ผมเปิดให้เพื่อนๆดูเมื่อกี้นะครับผม อืม โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เว็บไซต์นี้นะครับ ก็เราแค่มารับเงินปันผลฟรีๆนะครับ หรือว่าใครที่คิดที่จะลงทุนนะครับ ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า แต่ผมต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าผมนะครับไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเว็บไซต์นี้ทั้งสิ้นนะครับ ผม อ่า ถ้าเพื่อนๆทำการลงทุนไปนะครับ เพื่อนๆต้องคิดให้ดีๆนะครับ ผม อ่า คิดดีๆนะครับ ว่าทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงสูงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเว็บไซต์ของเขานะครับปิดตัวไปหรือว่ามีการบินหนีไปอะไรไปตรงนี้นะครับ เราไม่สามารถเอาผิดที่ใครได้เลยนะครับ ผมตรงนี้นะครับ ผมต้องขอมาเตือนก่อนนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ ยอมรับความเสี่ยงได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ผมอ่ะหรือว่ามาทดลองใช้ฟรีเหมือนที่ผมบอกก่อนก็ได้นะครับ ผมตรงนี้อ่ะโอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีประมาณนี้เลยนะครับ เว็บไซต์ตัวนี้อ่ะส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ ศูนย์ซื้อขายตรงนี้นะครับ จิ้มไปดูนะครับ สงสัยตรงไหนจิ้มเลยนะครับ ผมโอเคอ่าตรงนี้เป็น บี ที ซี ตรงนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมตรงนี้นะครับ อ่าเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปจิ้มมันก็ได้นะครับตรงนั้นนะครับเราก็แค่เข้ามารับโปรโมชั่นทำฟรีนะครับแล้วก็รอนะครับหรือว่าใครจะลงทุนก็ไปเลือกโปรโมชั่นด้านล่างเอาเลยนะครับตรงนี้นะครับผมอยากทำอันไหนก็จิ้มเลยนะครับผมอ่ะโอเคก็มีประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้เลยนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับมีการอัปเดตอะไรใหม่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับหรือว่าผมได้ทำการถอนเงินแล้วนะครับแล้วก็เงินเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปวิดีโอบอกเพื่อนๆกันอีกทีนึงนะครับผมอ่าเพื่อนๆติดปัญหาตรงไหนนะครับจะมาทักมาถามผมในใต้คอมเมนต์นี้นะครับก็พิมพ์มาได้เลยนะครับหรือว่าเพื่อนๆนะครับจะทักไปหาแอดมินเขาก็ได้นะครับผมตรงนี้นะครับมีแอดมินบริการออนไลน์นะครับหรือว่าทักมาถามผมในคอมเมนต์ก็ได้นะครับง่ายๆตรงนี้แต่ผมจะเข้ามาตอบให้นะครับผมถ้าติดปัญหาตรงไหนนะครับ โอเค ในส่วนของวันนี้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Boom za ชาแนลด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่กับ Boom za ชาแนลกันไปนานๆนะครับผมโอเคในส่วนของวันนี้นะครับ Boom za ชาแนลนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เฮงๆปังๆรวยๆครับบ๊ายบาย